เขมรเขมรออกมายอมรับแล้วนะครับว่า ไอเหตุการณ์ที่ ปืนคอมาตกอยู่ฝั่งไทยแล้วทำให้ทหารเราได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับนะจากไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะ อ่า ล่าสุดนะครับนะไอตัวไอตัวยิงเนี่ยไอมือยิงเนี่ยมันออกมายอมรับว่ามันเมานะครับนะ ยอมรับว่าเมานะครับ แล้วก็ยิงกระสุนมาตกฝั่งไทยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งสวนทางกับไอ้นางมาลีนะครับนะที่ ออกมาออกอ่า ออกข่าวว่าอ่าเป็นอุบัติเหตุนะครับนะ อ่าจากการเผาขยะ แล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดแล้วสะเก็ดระเบิดแล้วมาตกที่ฝั่งไทย ตกใส่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บนะครับมันบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากการไฟไหม้อ่าขยะนะครับนะ ทีนี้ ไอตัวเขมรคนนั้นน่ะไอคนที่ยิงเนี่ยมันออกมายอมรับทางทางสื่อโซเชียลนะครับนะอ่าออกมาโพสต์นะครับว่า อ่าผมเนี่ยเป็นคนยิงเอง ผมเมาฮะ ผมเมาผมก็เลยยิง นะครับ ยิงเลย นะ ปืนคอเลยครับมันเป็นปืนอ่าคุณเคยเห็นใช่ไหม อ่ามันเป็นปืนวิถีโค้งนะคือเวลายิงเนี่ยลูกมันก็จะโค้งแล้วก็ย้อยลงที่เป้าหมายนะครับนะอ่าซึ่งการที่มันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วการยิงเนี่ยไม่ใช่ว่าเหนี่ยวไกแล้วยิงนะฮะ มันจะต้องหย่อนลูกนะครับหย่อนลูกลงไปนะครับนะมันถึงจะยิงออกได้นะครับเป็นลูกเหมือนหัวปีกล้วยนะครับนะอ่าหย่อนลงไปดังโพละนะฮะมันถึงจะยิงออกมาได้ แล้วการยิงเนี่ยมันก็จะต้องมีการเล็งตั้งศูนย์เล็งนะครับนะเพื่อหาองศาของอ่า แนวเอียงของตัวกระบอกปืนนะครับนะฮะ นั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันไม่มีทางที่จะเรียกว่าอุบัติเหตุได้นะครับนะ นะครับ มันจะต้องมีการจงใจอย่างชัดเจนนะครับที่จะสามารถยิงออกมาได้จริงๆนะครับนะไม่ใช่ปืนอย่างอื่นนะที่ถือๆไปแล้วลั่นนะครับนะไม่ใช่นะครับนะคนละอย่างกันเลยนะครับ นี่เจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับอย่างชัดเจนนะครับว่าอ่าผมเนี่ยยิงเองจริงๆนะฮะอ่าผมเมาครับก็คงจะเมาเหมือนกับคนเมาทั่วไปแล้วฮะแล้วก็ เมาแล้วก็เกลี้ยวกล่อมนะครับอยากลองของอยากฟังเสียงนะครับอยากเห็นแสงสว่างนะครับนะก็ใส่ไปสักหนึ่งดอกครับตกเข้ามาฝั่งไทยนะ ทหารไทยก็เรียบร้อยฮะโดนไปนะครับส่วนนางมาลีก็ แถไปเรื่อยนะฮะเหมือนเดิมนะครับแถไปอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเออหลุมขยะไอ้ที่เผาขยะไฟมันไหม้นะโดน โดนระเบิดโดนลูกปืนอะไรของมันนะฮะ สะเก็ดระเบิดตกมาฝั่งไทยนะครับไม่ได้มีความจงใจอะไรเลยไม่ได้อยากจะยิงไม่อยากจะมีปัญหาหรอกเพราะว่าอยู่ในข้อตกลงการหยุดยิงอยู่แล้วเราไม่ทำหรอกอ่ะนั่นคือนางมาลีเป็นผู้รายงานออกมานะครับนะชัดเจนนะครับผมนะอ่าได้มีการยอมรับเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับกับเขมรนะครับมีแต่สร้างข่าวเฟกนิว แล้วก็ อ่ากระแสโซเชียลอ่าเรื่องของการ อ่าล่อนจดหมายไปหาทรัมป์ที่จะเรียกร้องอ่าเงินสามแสนล้านนั่นแหละครับที่ล่าสุดมีตอนนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมจะออกมารายงานให้ฟังอีกนะครับอ่าฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกับช่องชนข่าวนะครับนะเดี๋ยวเจอกันทุกวันนะครับนะอ่าวันนี้ผมเจ้าตัวเจ้าของเพจออกมารายงานเองนะครับและจากคลิปที่ผ่านมาก็ เป็นการทำคลิปจากกระแสโซเชียลนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเป็นผู้พูดข่าวเองบรรยายข่าวเองทุกวันนะครับนะสวัสดีขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ